สวัสดีครับผมคิงคณิศรนะครับ ตอนนี้ไม่มี challenge ที่จะทำวิดีโออะไรแล้วอะอยากให้ทุกคน คอมเมนต์เข้ามาว่า มีรถอะไรให้รีวิวบ้างอะไรเงี้ยนะครับ ถ้าใครมีรถให้รีวิวก็ คอมเมนต์มาได้นะครับ แล้วก็นัดกันคนละครึ่งทางก็ได้หรือไม่ก็ มาหาผมก็ได้นะครับ ผมรีวิวให้ฟรีๆเลยหรือว่า ผมอยากทำคลิปอะ ที่ท่องเที่ยวก็อยากไปพาอยากไปเที่ยวนะ อยากไปเที่ยวอยากไป ทำคลิปเที่ยวอะไรพวกนี้นะ แต่ งบน้อยอะคนมันงบน้อยอะเนาะผมก็เลยไม่ค่อยได้ไปอะ ผมว่าการทำคลิปง่ายๆอะมัน การทำคลิปรีวิวอะมันไม่ต้องใช้งบเยอะไงมัน ไม่ต้องไปเที่ยว ไม่ต้องใช้งบเยอะ ไม่ต้อง อะไรมากมายไงผมก็เลยคิดว่าการรีวิวรถเนี่ยมันน่าจะแบบว่า ง่ายแล้วก็มี สบายๆด้วยแหละ แล้วก็ไม่ต้องใช้ค่าใช้จ่ายอะไรเยอะแยะนะครับ ก็ อยากให้ทุกคนช่วย ก็ใครที่ช่วยใครที่มีรถให้รีวิวก็ขอขอบคุณมากๆนะครับ ขอขอบคุณไว้ก่อนเลยนะครับ แล้วก็ไว้เจอกันในคลิปนะครับ อันที่จริงผมก็อยากรีวิวพวกบิ๊กไบค์นะ อยากได้อยากรีวิว รถ <coughs> มอเตอร์ไซค์แต่งซิ่งก็ได้นะครับ ผมก็อยากรีวิว <laughs> ผมอยากรีวิวทั้งหมดแหละถ้าเกิดมีให้รีวิวผมก็รีวิวหมด รถกระบะซิ่ง รถ10 ล้ออะไรพวกนี้เอามาเหอะ ผมรีวิวให้หมดแหละ แต่ขอแค่แบบว่า เดี๋ยวผมจะมีสคริปต์ให้ก็ได้นะ ถามนู่นนี่นั่น แต่ถ้าด้นสดได้ก็โอเคนะ ผมขี้เกียจสคริปต์ให้ โอเค แล้วก็ ถ้าใคร มีรถให้รีวิวก็คอมเมนต์มานะครับ ง่ายๆ ไม่ต้อง อะไรมากมาย คอมเมนต์ใต้คลิปนี้หรือไม่ก็ inbox ทาง Facebook ผมก็ได้นะครับ เพราะว่าคนติดตามผมไม่มีใครไม่มีเฟซผม โอเค งั้นวันนี้ก็สวัสดีครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ แล้วก็ คอมเมนต์มานะครับ <laughs> ว่า อยากให้ผม อยากเอารถอะไรมาให้ผมรีวิวนะครับผม บ๊ายบาย